แล้วครับผมไม่ค่อยได้พูดเรื่อง Forky นะครับช่วงเวลานี้เพราะว่าจากเกมที่ดูแบบไก่กาละเล่มากนะครับผมหรือว่า เกมดูก้ากากไงก็ไม่รู้ คือผมไม่ได้ว่าเขากากในลักษณะของเกมนะผมมองว่าคือสิ่งที่เขาพูดตอนแรกอ่ะมันดูเป็นเหมือน Open World คือผมอ่านตอนแรกยังไงก็ Open World ชัดๆอ่ะไม่ดูเหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนกับเกมแนวที่เขาบอกอ่ะ ซึ่งออกมามันกลายเป็นAlpha Battle Arena ที่เขาทำ testnet นะครับผมคือคุณสามารถเข้าไปดูได้นะแล้วก็คุณสามารถเข้าไปสมัครได้แต่สิ่งหนึ่งที่ มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมในฟอร์มเนี่ยคุณสามารถเคลมตัวเหรียญโทเค็นมาเล่นได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมตอบไปแล้วขออภัยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยอีเมลนะครับผม Discord นะครับผมตัวที่คุณทำไมต้องการนะครับประมาณนี้สิ่งที่สำคัญก็คือไอตัว Genesis Ruby Genesis Silver อันเนี้ยครับผม Diamond ไอเนี้ยแล้วก็ไอตัว Frog Froggeter อวตารของ Forky เอาง่ายๆแล้วกันแล้วก็ใส่ตัว test นะครับผมในตัวกระเป๋านะแล้วก็สิ่งสำคัญอันนึงนะครับที่คุณจำเป็นต้องใช้นะคือถ้า address ของคุณเนี่ยมันเป็น address ที่ไม่มีตัวไอตัว Forky ของ Valhalla เนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปใส่เพิ่มได้นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่า ในส่วนของ ownership อ่ะถ้าเรามีกระเป๋า Forky อยู่แล้วอ่ะ เราคงไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก ในขั้นตอน2กับ3นะครับผม คือน่ะสมมุติว่าคุณไม่ได้เอา NFT เก็บไว้ในกระเป๋า Forky นะคุณก็ต้องเอาไอ้ตัวกระเป๋าที่คุณเก็บไว้ส่ง address มาให้เขานะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะอันนี้ผมคิดว่าไม่น่ายากเพราะว่ามันมีขั้นตอนที่เขาบอกทั้งหมดให้เราทำตามนะครับผม แล้วก็ที่คุณใส่เข้าไปคุณอยู่กิลหรือเปล่าก็ตอบไป no นะฮะไอ้นี่เป็นส่วนของที่เขาเป็น ข้ออะไรที่ทำให้เราอยากจะให้คุณ test ได้นะครับผมออกมานั้นอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ สิ่งหนึ่งนะครับผมที่ถ้าคุณอยากจะรีบเล่นเร็วๆนะครับคือเขาก็มีหนทางให้คุณนะอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกคือไอตัว Testnet Alpha เนี่ยคุณไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ คือเขาชัดเจนเลยนะว่า สิ่งนี้เนี่ยเขาจะให้คุณทดสอบเฉยๆเพื่อจะปรับปรุงเกมในอนาคตให้ดีขึ้น ง่ายๆคือคุณเล่นปุ๊บคุณไม่ได้ตังค์ นะครับตรงกันนะครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะถ้าคุณจะสนใจนะครับที่จะซื้อนะฮะ ก็คืออวตาร NFT นะครับผม AMT Ruby Diamond Silver Bronze นะครับผมถามว่าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้นะฮะมันก็คือ private seller อันนึงแหละครับผมที่เปิดมาแล้วให้เราเฮ้ยทำไม Ruby แม่งขึ้นเร็วจังวะ Floor แม่งขึ้นเยอะจัง ราคา floor ราคา floor แรงเหมือนกันเนี่ย 1.45 คือสำหรับผมส่วนตัวนะ ถ้าจะซื้อเล่นซื้อบอลเล่นก็ได้ครับผมแต่ ไม่ค่อยโอเคผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของตัวเกมนะครับผมที่เราเห็นกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ มันเป็นเหมือนเกมช่องอ่ะใช่ เป็น turn based นะครับผม strategic นะครับผมก็เหมือนกับเกมวางกลยุทธ์นะครับผมในการเดิน ซึ่งดูยังไงก็ตามอ่ะผมก็ดูว่ามันไม่ใช่เกม Open World ที่มันบอกตั้งแต่ตอนต้นแน่ๆนะ แต่ไม่เป็นไรมันอยู่ที่คุณแล้วคุณชอบไหมนะครับผมแล้วผมก็มองว่ามันก็เฉยๆผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบเคร่งเครียดขนาดนั้นนะครับผม ข่าวที่ออกมาในช่วงเวลานี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากที่ผมมองนะ คือถ้าคุณจะเล่นได้คุณก็จำเป็นต้องมีเดี๋ยวนะ กด F full screen เรื่องเล่นไม่ได้เพราะไม่มีไอ้นี่นะฮะ ก็ลองสมัครดูเผื่อได้นะครับผมแต่ถ้าคุณอยากรีบร้อนคุณก็นะครับ ซื้ออวตารไว้นะครับผมเก็บไว้แล้วก็เอาไปเล่นกันเล่นได้นะฮะ ถามว่าคุ้มค่าไหมบอกตรงไม่มีความคุ้มค่าอะไรเลยนะครับผมใช้คำนี้นะผมตรงๆนะครับผมพูดตรงๆกับคุณนะว่ามันไม่มีความคุ้มค่าอะไรเลยนะฮะ แต่ในอนาคตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่า เป็น testnet ที่เป็น alpha test ที่ไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้เล่นนะครับผมยังไงก็ตามถ้าคุณไม่ลองสมัครดูคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับ Floki นะครับผมส่วนเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าไหนๆก็พูด Floki แล้วก็ จะจัดไปนิดนึงนะฮะ อ๋อตอนนี้ Floki ก็มีแบบการเติบโตของบางอย่างนะฮะแคมเปญที่ตุรกีนะครับผมกับ United States นะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ความคืบหน้าของไอ้นี่แล้วก็เอาจริงตัวดาวโบดอ่ะผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลาบปลื้มนะใช้คำนี้นะครับไม่ค่อยปลาบปลื้มเท่าไหร่เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อยู่ในรถไอ้นี่เหรอLegendary Formula 1 นะครับทีม Alfa Romeo โอ้ยจริงเหรอวะ จริงเหรอวะเนี่ย Alfa Romeo F1 ไม่รู้ครับผมไม่ได้เข้าทวิตเตอร์นะครับผมเข้า Medium เพื่อเข้ามาดูนะฮะ เดเดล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  Alfa Romeo F1 เดบ เดบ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 สปอนเซอร์ โห ถ้ามองอย่างนี้นี่ ใช้คำเดียวได้เลยเนี่ยว่า ลงทุนเยอะมากเนี่ย น่าจะจริงนะครับผมไม่น่ามีอะไรที่ผมรู้สึกแปลกแตกต่างขนาดนั้นนะ แต่การลงทุนในการตลาดเยอะเนี่ย มัน จำเป็นต้องมีเงินทุนในการหมุนเวียนนะครับผมแล้วก็น่าอย่างที่ผมคาดคะเนไว้นะฮะ น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนะฮะก็คือการขายเหรียญบางส่วนออกนะครับผมแล้วก็เอามาลงในโฆษณา โอ้ยพระพาเซ่ Partnership นี้น่าจะอยู่ใน 23 รอบอ่ะ ผมไม่ชัวร์เรื่องเกี่ยวกับตัว partner ของรถ Formula One นะครับผม แต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลานะที่เกิดขึ้นนะครับผมที่เขาแข่งนะในรอบนะครับต่อปีนะหรืออาจจะเป็นแค่รอบระยะเวลานะครับผม อาจจะไม่ใช่เป็นเหมือนกับ ทั้งหมดนะของเวลานะครับ แต่คิดว่า กลยุทธ์การตลาดของที่ Floki ใช้นะครับค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่รูปตัดต่อแน่นอนนะฮะ แต่ผมยังไม่เห็นน่ะ ผมต้องเดี๋ยวนะขอเช็คใน Twitter หน่อย อันนี้อยากรู้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะครับ Alfa Romeo Yahoo Formula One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  เดี๋ยวนะ Alfa Romeo มันต้องใช้ตัวทีมใช่ไหม โอ้แต่มุมถ่ายมันอยู่ในมุมปีกเดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นฮะ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอวะ เข้าไปดูในฟอกกี้หลักก็ได้ฟ้า คือการที่เขาเอาสปอนเซอร์นะครับผมเข้าไปทางไอตัว รถแข่งนะ อ๋อ นี่ไงทีมโอเลน ถึงประเทศเรานะครับเริ่มไปอยู่ อ๋อ ติดปีกโอ้โห ก็ถือว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมไอ้สติกเกอร์ง่อยๆเนี่ยที่มันติดเนี่ยที่มันติด <laughs> สติกเกอร์ง่อยๆที่มันติดในรถ F1 นะครับผมราคาต่อจุดนะที่เป็นจุดเล็กๆที่อาจจะไม่ค่อยมีความสำคัญนะ ระดับแบบ แสนดอลล้านดอล up นะครับผมแล้วระดับที่แบบเห็นชัดๆเนี่ยเป็นระดับเป็นแบบ10 ล้านนะฮะ ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ต้องจะติดตามบิตมาทำไมวะฉันไม่ได้ใช้บิตมาค่อนข้างโหดนะฮะใช้คำนี้นะครับโหดนะฮะโหด GG นะฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูขอดูเพิ่มเติมแป๊บนึง Partnership ไปแล้วนะฮะ เราไล่ดูนิดนึงForky Launch ตัว Television อันนี้ผมไล่ข่าวเก่านะครับผมเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวหลายข่าวพร้อมๆกันนะฮะตามไม่ทันจริงพองโตเลยฮะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ตั้งตารางข่าวไว้นะแต่แบบมันมีข่าวหลายๆข่าวดันเข้ามานะครับผมข่าวที่เราจะเตรียมไว้มันก็ดันออก โคตรแย่เอา CNN CNBC Discovery นะครับ ESPN Fox News Fox Business แล้วก็ MSNBC นะครับผมน่าจะเข้า เป็นโฆษณานะฮะ ก็อาจจะเข้าถึง 250 ล้านคนนะครับผมแล้วก็ตัว ชื่อของ Floki ก็น่าจะเห็นได้ชัดนะครับในปี 2022 นี้นะครับผม แล้วก็ โรงเรียนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ฐานรากนะครับผม ก็ยังไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าก็คงจะสำเร็จในไม่ช้านี้นะฮะก็คงคิดว่าน่าจะเป็นช่วงระยะเวลา เมษานะครับผมหรือว่าพฤษภานะครับเราคงจะได้เห็นรูปร่างที่ชัดเจนกว่านี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะฮะผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประทับใจเรื่องดาวของ Floki สักเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ดูความคืบหน้าต่อไปนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นนะครับผมแต่ช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยน่าพึงพอใจนะใช้คำนี้นะครับผมถ้าจากการเปรียบเทียบนะถ้าแบบดาวชิบะกับดาวฟรอกกี้ผมว่าดาวชิบะทำได้ดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับผมส่วนฟรอกกี้ก็จะแบบระหกระเหินหน่อยอะนะฮะประมาณนี้คร่าวๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ